สวัสดีครับ ผมวศินทร์ เรืองวุฒิครับ ในวันที่ 30 เมษายน ข้ามไปถึงวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับ มีงานบุญใหญ่ครับที่จังหวัดขอนแก่น ใครอยู่ขอนแก่นนะครับ พบกันนะฮะ วันนั้นเนี่ยจะมี งานพิธีเททอง หล่อสมเด็จพุทธบวรมหาบุญบารมีนะครับ เป็นพระองค์ที่สวยมากนะครับ ก็ในวันที่ 30 เมษายนก็จะมีกิจกรรม นักแสดงนะครับ ดารานักแสดงไปร่วมงาน มีใครนั้นอยู่ตรงนี้คนหนึ่งนะ อีกท่านนึงก็คือคุณฟิลนะ คุณฟิลกิติกรนะครับ ให้ความบันเทิงกันร้องเพลงลูกทุ่ง ร้องเพลงของเขาเนี่ยเพราะมากเลยทีเดียว ไปฟังกับตัวเองนะฮะ แล้วก็มีคุณป๊อปพระศิวลีนะครับ เป็นประธานมูลนิธิพระศิวลี เป็นผู้จัดงานนี้นะครับผม ก็จะมี การเปิดตัวละครนะฮะ มีละครหาธรรมของมูลนิธิ ซึ่ง ในหนึ่งตอนเนี่ย ในตอนหนึ่งผมร่วมแสดงด้วยกับครอบครัวของผมเองนะครับ น้องเลโก้กับคุณแตงกวานะครับ ก็จะได้ชมตอนไหนนั้นเดี๋ยวต้องไปดูที่งาน แล้วก็ชมภาพยนตร์พระศิวลีนะครับ มีการฟังธรรมเทศนาเสวยวิมุตติสุข และปฏิบัติธรรมข้ามคืนตั้งแต่คืนวันที่ 30 เมษายนข้ามไปถึงวันที่ 1 พฤษภาคมครับ ส่วนวันที่ 1 พฤษภาคมเนี่ยช่วงเช้าก็จะมีการถวายภัตตาหารนะครับ บวงสรวงหล่อพระนะครับ พระนี่คือ สมเด็จพุทธบวรมหาบุญบารมี พระองค์นี้สวยมากนะครับ เป็นปางนาคปรกนะครับ แล้วก็ งานเนี่ยจัดขึ้นที่ไหนผมลืมบอก <laughs> จัดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ณ วัดป่าสุวรรณเขตนะครับ วัดป่าสุวรรณเขต บ้านหนองแวง ตำบลบ้านเหล่า อำเภอฝาง จังหวัดขอนแก่นครับ สามารถติดต่อสอบถามนะ ร่วมบริจาคร่วมงานบุญได้นะครับ ที่พระอาจารย์สายยนต์นะครับ แล้วก็อาจารย์ป๊อป โชนกรนะครับ ที่เบอร์ 062 985 3510 และเบอร์ 082 636 1865 นะครับ แล้วพบกันครับ